ขวานมาเล่นอะไร โอ้โห รัก รักอะไร มันคือตัวอะไร มันคือปลาเหรอคะ โอ้ใส่ชุดโกโกวาด้วย จะขี่ม้าหมุนเหรอ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โห ขึ้นเองก็เป็นด้วย อ่ะ เดี๋ยวหยอด เดี๋ยวหยอดตังก่อนนะคะ ไปแล้ว อืม โอ้โห มีการเต้นด้วย ระวังตกนะคะ ของเล่นเยอะแยะเลย อันนี้ที่โลตัสอุทุมพร สาขาอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีบ้าน ร้านมีบ้านบอลด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืม ยายนั่งรอ